ตำบลทุกแห่งนะครับ ท่านผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรสามร้อยยอด คุณสิริชัยสุวรรณสินชัย คุณอรรถวิทย์เต็งประเสริฐนะครับกำนันตำบลไร่เก่า ตัวแทนมูลนิธิ หนุนการแข่งขันครั้งนี้ทุกท่านนะครับ ผมในฐานะประธาน การแถลงข่าวโครงการวิ่งบึงบัวสามร้อยยอดรันครั้งที่ 3 รู้สึก ยินดี และขอบคุณท่านสื่อมวลชน ทั้งวิทยุโทรทัศน์และหนังสือพิมพ์ ของรัฐ ในการ ประหยัดงบประมาณในการ รักษา ประเทศ วัตถุประสงค์อีกประการหนึ่งก็คือเป็นประเพณี
อ๋อไปหลุมมาตากแดดได้ อ้ำบ๊ายบายดิ
อ้ำยืดตัวลูกหนูอยู่ในหลุม
โอเคอ่ะลำนี้ขอเป็นเขานะคะ เราอยู่เฉยๆ
เนี่ยพี่น้อง ฉันมานี่ก็ ทำร่วมสำเร็จเนี่ย หรือว่าตายดีด้วย
ดูนะคะถ่ายอยู่
นี่เอาดอกบัวลงด้วย
นายเฉียงหน้ามาด้านนี้หน่อยค่ะ
ค่ะ สวย สวยนะเนี่ยแค่ผนังตรงนี้ก็
หันมาค่ะ หันค่ะหันหัน